หนุ่มเสกคนใต้นี่ ครับสวัสดีครับขอพบกับเรากับผมหนุ่มเสกคนใต้นี่กับแรงเหลืองสมุนไพรแรงเหลืองสมัยเป็นยานะครับ ก็วันนี้กับ ผมพาเพื่อนๆมารู้เรื่องราวของสรรพคุณ ของต้น หญ้าดอกขาวครับหรือว่ายาหม้อหน่อยนะครับ มีสรรพคุณอะไรบ้าง เดี๋ยวผมหนุ่มเสกคนใต้นี้ จะมาบอกเล่ากับสิเพื่อนๆครับ นี่แหละครับ ต้นหญ้าดอกขาว ที่ผมพาเพื่อนๆมาเล่ มาเลงเรื่องสรรพคุณ ก็เป็นสีชมพู หรือว่าสีม่วงเป็นกระจุกนะครับพวกแกจะเป็นดอกสีขาวแบบนี้เลยครับ ก็ขึ้นเต็มครับ นี่เพื่อก็เดินแถวบ่อปลานะครับ หลายๆคนคิดว่าเป็นวัชพืช หลายๆคน ไม่รู้ว่าเป็นสมุนไพร ก็ช่วยในการขับพยาธิ แก้ไขหวัด ช่วยขับปัสสาวะหรือว่าขับเยี่ยวนะครับ หรือว่าแก้บวมน้ำ หรือว่าใบนะครับ ก็จ่ายปกแพ้ได้ แต่วันนี้นะครับ ผมมาเลง เรื่องหญ้าดอกขาว ให้เป็นสมุนไพรทางเลือก ในการ ช่วยในการแต่มายักเหลวบุหรี่ครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากเลิกบุหรี่ ก็ฟังคลิปนี้นะครับ ว่าการที่จะเลิกบุหรี่ เอาต้น หญ้าดอกขาวมาทำพันธุ์พืชนะครับ ก็หญ้าดอกขาวหาง่ายครับหญ้าดอกขาวหาง่าย ก็ขึ้นอยู่เต็มแล้วครับ เป็นไม้ล้มลุก หลายๆคนคิดว่าเป็นหญ้าหรือว่าจะพืชนะครับ หญ้าดอกขาวครับมีสรรพคุณเป็นยาเย็น ออกฤทธิ์ต่อปอดต่อตับ เป็นยาล้างปอดได้ดีเลยครับเพื่อนๆครับ ก็ยังเอามาเป็นยาแก้ไอ ยาแก้เจ็บคอ แล้วก็ย้ำนะครับย้ำย้ำกันลาว เพื่อนๆคนไหนนะครับอยากเลิกบุหรี่ อยากเลิกยาสูบ ก็ช่วยได้ลาวครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เอาหญ้าดอกขาวไปตากแห้งครับ เดี๋ยวมาต้ม ต้มน้ำจนสุกนะครับ ก็ใช้เวลาก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เดี๋ยวมากินแท่น้ำครับมากินแท่น้ำ เวลาเพื่อนๆอยากยาสูบยาสูบยา เอามากินแล่ครับ เพราะว่าการกิน เพชรชามาช่วงชากิน ก็ทำให้กินง่ายนะครับ แล้วก็จิบตะกี้ตะกี้นะครับ แต่ว่าบางคนนะครับ ถ้าเอามาปั้นเป็นลูกเป็นลูกอมนะครับ มาอมไว้นะครับ จะได้ผลเร็ว มากกว่าการมาชงชาลาว แต่ว่ามันแน่ ว่ามาชงชากินดีว่าครับ คือว่ามันกินง่าย จิบตะกี้ จิบตะกี้ เวลาอยากสูบอยากสูบอยากสูบบุหรี่ ไม่ได้จบพ้นค่าย ได้กันลาวนะครับ ก็หญ้าดอกขาวนะครับ เป็นสมุนไพรบ้านๆ หาง่ายครับหาง่าย แต่ว่านั่นแหละครับ มีสรรพคุณก็มีโทษ หากินมาก ก็จะให้รู้สึกว่าคอแห้งปากแห้ง ไม่อยากกินอะไรครับ นี่นะครับ เอาต้นนะครับไปตากแห้งมากินแล้วกินเลยครับ เพื่อนๆคนไหนครับที่อยากเลิกบุหรี่ ไอ้ทำปืนที่อยากเลิกจริงๆครับ ก็แนะให้ลาครับในเพื่อนๆลาว ก็คลิปนี้นะครับก็เอาเรื่องเล่าของหญ้าดอกขาว มาบอกแล้วก็ซิกับเพื่อนๆ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การที่ว่าเอาสมุนไพรได้มากินกัน ก็ควรศึกษาคณะการกินวิธีการใช้ ให้ถูกต้องกันด้วยนะครับ คลิปนี้ครับหนุ่มเสกคนใต้นี้ ก็ขอลาไปก่อนครับ คลิปหน้ามีอะไรมาบอกเพื่อนๆกันลาว ก็ขอติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ